ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำในส่วนของการนะคะ ที่จะรับนักเรียนเข้าห้องเรียนออนไลน์กันเนาะใน Google Meet นะคะ แบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งในกรณีที่คุณครูเปิดห้องเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งคุณครูจะพบปัญหาว่า อาจจะมีนักเรียนเนี่ยขออนุญาตเข้าห้องนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เราเปิดห้องสอนไปแล้วเนาะ แล้วมันก็จะต้องมีการคลิกยอมรับตอบรับการเข้าห้องตลอดเวลานะคะ ซึ่งมันก็จะ กระทบผลต่อการที่เรากำลังสอนอยู่นะ ถ้าเราไม่มีทีมงานหลังบ้าน คอยคลิกตอบรับให้เราก็จะดูวุ่นวายนะคะ คุณครูต้องพักหน้าจอติ๊กนู่นติ๊กนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ รับนักเรียนเข้าห้องโดยอัตโนมัติเลยเนาะ ใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ ตัว extension นะคะของ Google Meet นะคะ ซึ่งมันจะมาจาก Google Chrome นะคะ ซึ่ง ถ้าคุณครูใช้ตัวเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ทำงานนะคะ ในการเปิด Google Meet นะคะ แบบนี้เราสามารถเพิ่ม extension นะคะ ตัว extension ที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็น ลูกศรสีเขียวตรงนี้นะ เขาจะชื่อว่านะคะตัว Meet Auto นะคะ Meet Auto Admit นะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็จะผูก ไว้กับตัว Google Chrome นะคะ ปักหมุดไว้ตรงนี้ เวลาที่มีสมาชิกเข้าห้องใหม่นะคะ เขาจะดึงเข้าห้องอัตโนมัติโดยที่ เราไม่ต้องไปคลิกนะคะ ตอบรับนะ วิธีการทำยังไงนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่ Kru-onnz ทดสอบดูนะคะ ก็คือ Kru-onnz จะมีห้องสอนออนไลน์เนาะ ลักษณะนี้นะคะ ก็คือ Kru-onnz เข้าไปนะคะ ปกติ Kru-onnz ก็จะคลิกเข้าร่วมเนาะ แต่ว่าระบบเนี่ยเขาจะดึงเราเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งอีก 2 เครื่องเมื่อกี้นะคะ ก็คือเข้ามาอัตโนมัติ เดี๋ยวจะลองตัว iPad นะคะ กับตัวโทรศัพท์เนาะ อันนี้คือตัวโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยว Kru-onnz ออกไปก่อน อันนี้จะเหลือแค่ Kru-onnz เป็นแอดมินคนเดียวเนาะ ถ้าเป็นโทรศัพท์นะคะ ขอเข้าร่วมใหม่นะคะ ในโทรศัพท์ก็ ปิดไมค์ก่อนนะคะ Kru-onnz ยังไม่ได้กดอะไรนะ Kru-onnz กดเข้าร่วมที่โทรศัพท์นะคะ มันจะเด้งมาเลยนะคะ ปกติที่เราเคยทำก็คือคุณครูที่อยู่หน้าจอตรงนี้จะต้องมีเครื่องหมายในการตอบรับเราเนาะ เดี๋ยวลองอีกตัว iPad นะคะ ตัว iPad ต้องใส่รหัสนิดนึงนะคะ ขอเข้าร่วมนะคะ ปิดกล้องปิดไมค์เปิดกล้องนะคะ แล้วขอเข้าร่วมเนี่ยเขาจะเข้ามาโดยอัตโนมัติเลย โดยที่ Kru-onnz ยังไม่ได้มีเมนูตอบรับใดๆนะคะ ซึ่ง เราก็จะลดปัญหาในส่วนของการที่มีเด็กๆนะคะ ขอเข้าห้องในระหว่างที่ เรากำลังทำการเรียนการสอนอยู่นะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีทีมงานหลังบ้านเนาะ ไปทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไป พิจารณากัน เดี๋ยว Kru-onnz ออกจาก meeting ก่อนนะคะ โอเค วิธีการค่ะคุณครูก็ คุณครู เมื่อกี้คุณครูใช้ Meet เนาะทีนี้ในส่วนของ Meet เนี่ยคุณครูจำได้ไหมว่าในการตอบรับเข้าห้องมันจะมีคำว่าตอบรับเข้าห้องนะคะ กับคำว่าตอบรับทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าภาษาตรงนั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่า โปรแกรมเนี่ยเขาจะ add รับนะคะ ซึ่งในตัว extension เนี่ย Kru-onnz พอดีว่าเป็นตัวแปลภาษาไปด้วยเนาะเขาจะ เหมือนแปลให้ในตัวว่าถ้าเราตั้งค่าตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเนี่ยเขาจะตอบรับเลย ซึ่งเมื่อกี้ Kru-onnz ลองทดสอบแล้วว่า Kru-onnz ลอง ปกติเขาจะตั้งค่ามาให้ใช้คำว่า admit นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะแต่ว่าเราพอติ๊กตรงนี้เพิ่มเข้าไปเนี่ย ไม่ว่าเราจะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะ admit ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ วิธีการเพิ่ม extension นะคะ ก็คุณครูมาที่เบราว์เซอร์ Google เนาะเบราว์เซอร์ Google Chrome ทั่วไป เสร็จแล้วคุณครูไปหาตัวที่จะเป็นคำค้นนะคะ หาเหมือน Google ทั่วไปนะคะ คุณครูไปหาตัว extension ที่เขียนว่า Meet Auto นะคะ Admit นะคะ ใช้คำค้นตัวนี้นะคะ เขาก็จะมาแบบนี้เนาะ ทีนี้คุณครูก็มาเลือกอันแรกเลยนะคะ อันแรกก็คือ Meet Auto Admit นะคะ คลิกลงไป มันจะเป็นตัวส่วนเสริม ที่เราจะนำไปใช้ในตัว Web Store นะคะ หรือใครจะมาที่ตัวหน้าเพจของ Chrome Store ก็ได้นะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นลูกศรนะคะ แบบนี้ ซึ่ง Kru-onnz ได้ add เข้าไปแล้วนะคะ แบบนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้แปลว่าเรา add ไปแล้วนะคะ เดี๋ยว Kru-onnz เอาออกก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่คุณครูนะคะเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นเมนูแบบนี้ คุณครูก็คลิกคำว่าเพิ่มนะคะ เดี๋ยวมันจะเอาไป แปะไว้นะคะ ที่เมนูเสริมนะคะ นี่แล้วก็คลิกตรงคำว่าเพิ่มส่วนขยายนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะไปเพิ่มในเมนูข้างบนให้แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นรูปตัวจิ๊กซอว์ดำๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่านิดนึงนะคะ วิธีการใช้งานค่ะ คุณครูก็คลิกที่ตัวรูปจิ๊กซอว์สีดำๆนะคะ แล้วคุณครูก็เลื่อนหามานะคะ ที่เป็นตัวที่เขียนว่า Google Meet นะคะ Auto ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เปิดการใช้งานหมุดมันจะเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นคุณครูต้องเปิดการใช้งานนะคะ ก็คือการกดที่หมุดสีขาวตรงนั้นให้มันเป็นหมุดสีเขียวนะคะ แบบนี้แปลว่าเราเปิดการใช้งานแล้ว มันจะกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ ทีนี้คุณครูมาที่ตัว3จุดข้างๆกันนะ เราจะไปตั้งค่ากันที่หนึ่งนะคะ ตั้งค่าในที่นี้ก็คือเราจะ กำหนดให้มันเป็นภาษาอะไรนะคะ คุณครูมาที่คำว่าตัวเลือกนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปตั้งค่านิดหนึ่งนะคะ พอดีหน้าจอมันหลุดบ่อย เสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีเป็นกล่อง 3 อันตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ มันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษก่อนคำว่า admit ก็คือคำว่ายอมรับนะคะ กับ admit all ก็คือยอมรับทั้งหมดในกรณีที่ ถ้าเด็กๆเข้ามาเป็นรายคนนะคะ มันจะขึ้นว่ายอมรับนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นว่ายอมรับนะคะ ถ้าเป็นแบบมาทีเดียวหลายๆคนหน่อยนะคะ เราก็อาจจะต้องติ๊กคำว่ายอมรับทั้งหมดในทีเดียว 10 คน มันก็จะรับเข้าห้อง 10 คนเลยนะคะ ทีนี้ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นคำว่าภาษาไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่ admit ให้เราโดยอัตโนมัติ แต่อย่างที่บอก Kru-onnz ใช้ตัวเสริมหลายตัวเนาะ มีตัวแบบที่เป็น แปลงภาษาไปด้วยนะคะ กรณีที่ความตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ เมื่อกี้มันก็สามารถรับ Kru-onnz เข้าไปได้ 3 เครื่องเนาะ ทีนี้ถ้าคุณครูอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ เปลี่ยนจากคำว่า admit นะคะ เป็นคำว่ายอมรับนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้ในส่วนของภาษาไทยที่เขียนว่ารับทั้งหมดก็น่าจะเขียนว่ายอมรับทั้งหมดนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูลองไปดูว่าในการเปิดเข้าห้องเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยเขาเปิดไหมนะคะ ถ้าภาษาไทยไม่ยอมรับนะคะ คุณครูก็ต้องกลับมาที่คำว่า admit นะคะ แต่นี่ Kru-onnz ใช้ตัวนี้ Kru-onnz ก็ปิดไปนะคะ ทีนี้ อย่างที่บอกว่า Kru-onnz ใช้ตัวเสริมเยอะนะคะ ก็คือมีตัวที่เป็น แปลงภาษาด้วยนะคะ ก็เลย มันเลยเข้ามาด้วยเนาะ กรณีที่ Kru-onnz ปิดตัวแปลงภาษาไปนะคะโอเคนะ Kru-onnz ปิดตัวแปลภาษาไปนะคะ แล้วก็เปิด Meet auto admit นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไปเข้า Meet เหมือนเดิมนะคะ เข้าร่วมใหม่ เดี๋ยวไปออกจากโทรศัพท์ก่อนนะคะ ออกจาก iPad ด้วยนะคะอันนี้ที่เป็นแอดมินนะคะ Kru-onnz เข้ามาหน้าจอหลักแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Kru-onnz จะไปเข้ามาจากโทรศัพท์ ขอเข้าร่วมนะคะ เนี่ยเขาก็จะเข้ามาโดยอัตโนมัตินะคะ ในโทรศัพท์ Kru-onnz ใช้เมลอีกเมลหนึ่งนะ ถ้าเป็นตัว iPad นะคะ iPad ก็ต้องเข้ารหัสนิดนึง ขอเข้าร่วม ปิดไมค์เนี่ยก็จะเข้ามาอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ก็ เขาก็อนุญาตเข้ามานะ โอเค ทีนี้คุณครูก็ลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะคะ ในส่วนของการ แปลงภาษาเนี่ย Kru-onnz ยังไม่มั่นใจว่าแต่ละเครื่องสามารถจะรองรับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ คุณครูก็ลองนำกลับไปปรับเปลี่ยนดู ถ้าระบบ เครื่องของคุณครูสามารถรับภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ก็ นำไปใช้ได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าในตัว extension เสริมได้นะ โอเค น่าจะเป็นคลิปดีๆ อันหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ไปเพิ่มส่วนขยายนะคะ ที่เรียกว่า Meet Auto Admit นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่คุณครูจะไม่ต้องมาคลิกตอบรับนักเรียนทีละคนทีละคนนะคะทำให้ การเรียนการสอนของคุณครูไม่สะดุดนะคะ ลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะคะ ติดขัดประการใดก็ ลองเสนอแนะมานะคะ เดี๋ยวจะลองหาวิธีแก้ให้นะคะ ลองนำกลับไปใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ